สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่ A หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม ก็เรียกได้ว่านะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับได้รับความนิยม เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าเป็น เตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ <coughs> น่าเก็บมากนะครับแล้วก็น่าใช้ด้วยนะครับ นี่ผมก็มีเลี่ยม เก็บไว้หลายองค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีมาเปิดนะครับแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ องค์นี้ก็มาพร้อมกล่องเดิมพิมพ์ใหญ่ A นี้จะเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี 28 ธันวาปี 39 นะครับ เจตนาในการสร้างพระนะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาล ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เจตนาในการสร้างนั้นดีจริงนะครับ <coughs> พิธีการปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้ถึง 3 วัน 3 คืนนะครับโดยมีท่านอาจารย์นอง วัดทรายขาวนะครับเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกแล้วก็มีเกจิคณาจารย์นะครับแดนใต้ร่วมปลุกเสกอีก มากมายคับคั่งเลยนะครับผม ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็พระรุ่นนี้นะครับได้ เข้าสู่นะครับในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ นานแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็น หลวงปู่ทวดยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับรุ่นสร้างโรงพยาบาล เป็นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เช่นงานโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับ งานศูนย์ราชการงานใหญ่ๆเนี่ยมีหมดนะครับ ที่สงขลาที่นครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีพระรุ่นนี้ บรรจุนะครับอยู่ในรายการประกวด เป็นพิมพ์เตารีด A นะครับ องค์นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ใหญ่ A แล้วก็เป็นบล็อก ทองคำด้วยนะครับ บล็อกทองคำเนี่ยจะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุดนะครับ จะเป็นพิมพ์เดียวกับเนื้อทองคำ พระเนี่ยหน้านะครับหลวงพ่อทวดจะใหญ่ แขนใหญ่นะครับ ลำตัวล่ำ บัวจะเด้งนะครับ แล้วจุดที่สังเกตได้จุดหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือนะครับ ด้านหลัง เนี่ยเขาจะไม่เป็นแอ่ง หลังจะตรงนะครับ หลังจะตรงแบบนี้นะครับไม่โค้ง นี่คือ สิ่งที่ไว้ใช้ดูบล็อกทองคำส่วนหนึ่งนะครับผม แต่หน้าเนี่ยจะต้องใหญ่แขนใหญ่ลำตัวล่ำนะครับ <coughs> องค์นี้ <coughs> ก็ตอกโค้ด ได้ค่อนข้างชัดพอสมควรนะครับ โค้ดเนี่ยจะอยู่เนี่ย ถ้าโค้ดสวยๆเป๊ะๆเนี่ยเรียงเป๊ะๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นพระเก๊ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าพระแท้ๆเนี่ยเขาก็จะมีการเอียงไปเอียงมาต่างๆนานานะครับ เพราะว่าเป็นโค้ดตอกมือแต่ว่าของเก๊เนี่ยเรียกได้ว่าทำพระสวยเวอร์นะครับ โค้ด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ28 ธันวา 39โค้ดเถาะมหาพรหมตอกด้านล่างนะครับ ตำหนิเบสิกนะครับ หลุมเล็กๆที่2 นาฬิกานะครับเส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้แล้วเมื่อบิดเอียงมาเนี่ยเราจะเห็น2เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เนี่ยเขาต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับบังคับพิมพ์นะครับ ที่หน้าผากหลวงพ่อทวดจะมีเนื้อเกินนะครับ หน้าผากจะมีเนื้อเกิน แล้วก็มีหลุมตรงนี้นะครับ องค์นี้ใหญ่ล่ำบึกเลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีรอยตัดช่อนะครับ เพราะว่าพระจะเป็นพระหล่อช่อเมื่อตัดช่อเสร็จเนี่ยก็จะทำการ แต่งด้วยหินเจียนะครับ เราก็จะเห็นรอยหินเจีย องค์นี้ก็ เนื้อนวะโลหะเนี่ยนะครับก็เป็นนวะเขาเรียกว่าโลหะ9ชนิดนะครับหล่อหลอมรวมกัน แล้วก็มีเหล็กน้ำพีผสมเข้าไปด้วยนะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับ มีดีในตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็นำมาหลอมรวมเป็นมวลสารรุ่นนี้ถือว่าเป็น สุดยอดอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม นี่นะครับ ปากเป็นกระจับนะครับ จมูกเป็นชมพู่ หน้าผากมีเนื้อเกินเนี่ยส่องไปเนี่ยก็จะแดงๆอมเขียวนะครับ เพราะว่าองค์นี้นี่ค่อนข้าง แก่เหล็กน้ำพีพอสมควรนะครับ นี่มีเนื้อเกินที่หน้าผาก องค์นี้เข้มขังนะครับ ลำบึกเนื้อมันมาก อมเขียวเยอะๆเลยนะครับองค์นี้ ค่อนข้างที่จะแก่เหล็กน้ำพีพอสมควรนะครับ ผิวพระเนี่ยอายุต้องถึงนะครับเพราะว่าพระเนี่ยอายุจะปีหน้าเนี่ยก็30ปีแล้วนะครับ บัวเด้งทุกเม็ด มีกระแสโลหะ ตรงนี้จะเขียวๆด้วยนะครับ ลุงๆขึ้น เส้นคอคมๆวันนี้ก็มีแบบ ไลน์เข้ามานะครับเป็นพี่ทหารมั่งพี่ตำรวจมั่งนะครับก็ไลน์มาให้ดูนะครับ ก็ รุ่นนี้ด้วยนะครับก็มีปลอมมีอะไรนะครับ หลายคนพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยนะครับว่าต้องเช่ากับคนที่ไว้ใจได้นะครับพระเครื่องเนี่ย เพราะว่ามีเก๊นะครับ ของผมเนี่ยเช่าไปเนี่ยนะครับเอาไปประกวดได้นะครับ อย่างล่าสุดที่หาดใหญ่นะครับ ก็มีเฮียท่านหนึ่งเคยเช่าเนื้อเงินไปนานแล้วนะครับ ก็ นำไปส่งประกวด ปรากฏว่าก็ติดรางวัลนะครับ แล้วก็เป็น งานใหญ่ด้วยนะครับ ที่ หาดใหญ่นะครับ งานใหญ่เลยนะครับ หาดใหญ่เนี่ยเขาจัดงานใหญ่ ก็ส่งไลน์มาให้ผมดูว่านี่ติดรางวัลแล้ว โอ้ ผมดีใจมากเลย ไม่คิดเลยว่าเขารับเข้าเนี่ยแท้แล้วเนี่ย ยังติดรางวัลด้วยนะครับ แล้วเขาก็ได้เช่าเนื้อนวะนะครับ องค์นั้นเนี่ย 30,000 กว่าบาทนะครับ เพราะพระสวยมาก ก็ติดใจในพระสวยแล้วก็เช่าพระสวยไปเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับในความไว้เนื้อเชื่อใจ นี่ก็เป็นองค์ที่มาใหม่นะครับ ก็ผมก็จะทำลงไปเรื่อยๆนะครับ คลิปก็จะมีมาตลอด หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ 28 ท.ค.39 นี่เขาเรียกเถาะมหาพรหมนะครับ แล้วจำกระแสเนื้อให้ดีเนี่ย โลหะ 9 ชนิดนะครับ เขาจะต้องเป็นยังไง ฟืบ เส้นขีดขนานพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้นะครับ หลุมเล็กๆ 2 นาฬิกา ลายมุ้งสวยงามนะครับ องค์นี้ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่หน้าเลี่ยมแขวนนะครับ เป็นบล็อกทองคำ ล่ำปึกเลยนะครับ เนี่ยพระบล็อกทองคำเนี่ย ถ้าเลี่ยมแล้วเนี่ยล่ำสวย แบบนี้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านใดชอบองค์นี้นะครับ สนใจนะครับ มีกล่องเดิมนะครับ องค์นี้เนี่ยผมเปิดราคานะครับ องค์นี้เนี่ยผมเปิดราคา ไว้ที่นะครับ 23,500 บาทนะครับ สนใจก็โทร 0988 นะครับ 541 366 เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับ ให้ตลอดชีพนะครับผม นี่นะครับ 23,500 บาท โทร 0988 541 366 เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปนะครับ รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือน ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ